อ๊อฟโรดรีวิวบ้านรีวิวที่ดินวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมารับชมนี่ครับด้านหลังเราจะเป็นบ้านบนเนื้อที่ เก้าสิบแปด ตารางวานะครับ ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับภาพมุมสูงรายละเอียดของที่ดินและบ้านหลังนี้นะครับตามผมมานะครับ
มาครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมารับชมนะครับ บ้านสวยๆ บ้านน่าอยู่ครับ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครับ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ครับ บนเนื้อที่ เก้าสิบแปด ตารางวา บ้านหลังนี้อยู่ตำบลหนองกรดนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบ้านน่าอยู่อีกหนึ่งหลังเลยครับ ในบริเวณบ้านสามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คัน เจ้าของบ้านได้ทำการขุดสระ สระน้ำเล็กๆนะครับ ขนาด สี่คูณสี่ เมตร ไว้สำหรับเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาสวยงามครับ หรือว่าจะทำสระน้ำให้เด็กๆไว้เล่นก็สามารถทำได้ครับ แถมยังมีเนื้อที่เหลือที่จะปลูกต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว เอาไว้รับประทานเองก็ทำได้อีกเช่นกันครับ บ้านหลังนี้นะครับ จะอยู่ในเขตชุมชน มีเพื่อนบ้านนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดดีเลยครับ แถมติดกับถนนคอนกรีตทั้งสองด้านเลยครับ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากเลยครับ เป็นบ้านพร้อมอยู่ในราคาไม่แพงครับ เจ้าของยังใจดีนะครับ มีของแถมให้อีกหลายรายการเลยครับ อาทิเช่น แอร์สามตัว โซฟาหนึ่งชุดครับ ผ้าม่านหน้าต่างพร้อมเหล็กดัดครับ เตียงนอนขนาดหกฟุตครับ และสามฟุตครับ อย่างละหนึ่งชุดครับ โต๊ะเครื่องแป้งสองชุดครับ ชั้นวางทีวี แล้วก็จะมีถังสำรองน้ำขนาดเจ็ดร้อยลิตรนะครับ พร้อมปั๊มน้ำมิตซูบิชิอย่างดีเลยครับ หนึ่งตัว ในส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ และการเดินทาง อยู่ห่างจากอบต.หนองกรดเพียงสามนาทีครับ เดินทางสะดวกครับ ร้านสะดวกซื้อ ซี เจ เพียงห้านาทีครับ แล้วก็ไทยวัสดุนครสวรรค์นะครับ เพียงห้านาที ปั๊มบางจากห้านาทีครับ แล้วก็มอเจ้าพระยาเพียงสิบนาทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปรับชมภายในตัวบ้านนะครับ บ้านจะสวยงามขนาดไหนครับ ตามผมมาครับ
นี่นะคะ ห้องโถงกว้างนะคะ มีแอร์ด้านนอก และมีห้องนอนนะคะสองห้อง ห้องนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ ขนาดหกฟุต แล้วก็มีแอร์หนึ่งตัวนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยค่ะ นี่ติดผ้าม่านเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ แล้วก็ห้องนอน ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นที่นอนขนาดสามฟุตค่ะ มีแอร์ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ดูห้องครัวนะคะ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ เพื่อที่จะได้กันแอร์ได้ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องครัวด้านหลังค่ะ นี่ก็จะมีซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็มีอันนี้ หน้าต่าง แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำนะคะ นี่เลย เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องครัวนะคะ แล้วก็นี่ ด้านหน้า นี่ค่ะ สวนครัวเอาไว้ด้วยค่ะ พื้นที่ด้านหลังก็ยังกว้างอยู่นะคะ สามารถทำสวนเล็กๆได้ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้กว้าง สามารถนั่งแคมปิ้ง นี่บรรยากาศดีค่ะ ด้านนอกมีสระน้ำด้วย
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดนสสี่จหรือว่าครุฑแดงนั่นเองครับ เจ้าของได้เสนอขายไว้ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ครับ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ